เซฟอะไร
ไม่ได้เซิร์ฟเนี่ยอัดเลยเล่น Zenless เดี๋ยวกูไล่ ผมจะแหลกว่าไอ้เหี้ย
โอ้ย ภาพสูง
โอ บี เอส เหรอ
ครับ
มึงเห็นกูใช่ไหม โอ บี เอส อ่าโอเคเนี่ยคอมกูยังแหลกเลย
แล้วก็เล่น มีลื่นยัง
เป็นไงแหลกชิบหาย
คนลื่นเลย
อืม ลื่นทิปเนี่ยเดบิวต์มิสเตอร์มิลเลียนเฮดนึงอ่ะ
โอ้ยสงครามเลือดพันปีเหรอบัตรวอ
เออ
สู่ฮอลโล
โอ้ยคอมแหลก
เปิดประตูกากันต้า
อะไรอ่ะ อินเตอร์คอร์ดคืออะไรอะ โอ้โหย โอ้ยค้างเลย
โอ้พี่ชายไม่มี เอฟ พี เอส พี่ชายไม่มี เอฟ พี เอส
ผีรักเธออย่าเพิ่งไป โอ้ยโอ้ยคอมกู
เหมือนพ่อหนุ่มเล่น Fortnite เลยวะ
ไอ้ไอ้หนุ่มปอดได้เล่นหนึ่งพีเอสอ่ะอุ้ย
พี่ชายไม่มี เอฟ พี เอส
ยายโอ้ยหนูจะเดินไปแบบแบกเหล็กนะ
โอ้
โอ้ย
รีวิวได้ต้องดังแน่เลยเนี่ย โอ้โห
ตาลายอะไรยายเอาเหรียญมาก็จบแล้ว
โอ้ย ใครกันแน่ตาลายเนี่ยโอ้โห โอ้
หลัง
โอ้โห
ตอนสู้มันจะเป็นไงวะ
โอ้โห โอ้โห
เข้าเมืองไม่อย่างแหลกเลยเหี้ยกลับเข้าร้านดีกว่าเหี้ยโอ้โอ้ยโอ้ย มึงแหลกได้ไงเนี่ย
อืม
กูแรมยี่สิบสี่เลยนะ
อืม
แต่หนึ่งศูนย์หกศูนย์กับไรเส้นห้าสองพันหกอ่ะ โอ้โหไปเล่น Roblox กันดีกว่าไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย เอ พี เอส กูต้องทำอะไร
ลื่นแล้วลื่นแล้วเพราะว่าคุยอยู่
เนี่ยเอ่อ คุยคุยเลยลื่นไอ้เหี้ยพอ กูสงสัยเวลาสู้มันเป็นไงอะ
ก็สู้เลย
ซูซ่า
ปาทังก้าปาทังกี้
ไหนอย่าอย่าบอกให้กูอย่าให้กูไปเดินในเมืองนะ อ๋อ โอเค
สำรวจเมืองนะแบงคอก ทอง
แบงบู
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
หืมโซกาคุไง
ตัวอะไรอ่ะ isekai อะ เห็นแล้วโดนแฉแน่
เฮ้ยมึงพูดทำไมวะ
โดนหนุมานแฉตายห่าเลยเนี่ย
อ้าว
ดีนะตอนนี้ไม่แหลก <laughs> อยากคิดสภาพถ้ามันแหลก
เอ้ยต้องตอนสู้ดิ มันเป็น puzzle โง่ๆอ่ะกูจะผ่านได้เปล่าวะ
โอ้โหแค่นี้ผ่านไม่ได้ตายแล้ว
อะไรวะเนี่ย <laughs> ดูดิ เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู พี่เอาวนวน
เพื่ออะไรวะ
เอาใหม่เอาใหม่กูอันนี้กู test เฉยๆกู test คำ
อ๋อคำคำตลก
ๆเออกูไม่ได้ผ่านมาเส้นไม่ได้แน่นอน
<laughs> จริงหรือเค้ก
เนี่ยเฮ้ยเร็วๆจริงหรือเด็ก
เค้ก
เข้าไปอ่ะ เอ้ยไม่เอาดีกูอยากสู้อ่ะกูอยากเห็นว่าคอมกูจะแหลกขนาดไหน นี่ อะไรอ่ะ นี่กูโง่ puzzle อ่ะ อ้าวมันมันขึ้นไปได้ไหม อ่ะ
วน ก็ถอยกลับมา แล้วก็ลงล่าง
<laughs> มึงลองด่ากูโง่ดิ
เริ่มขาดแคลนทุนทรัพย์มันนี่เริ่มจะไม่พอ
เออ เออนั่นแหละไอ้เหี้ยเอ้ยเชี่ยกูเกลียดเกมนี้กูกลับไปเล่น Roblox เกมเหลี่ยมๆของกูดีกว่า
โรบอกขึ้นแบบทาคูน พยายามเข้าบ้านคนอื่น
อ้าว อ๋อคือกูต้อง
ขึ้นลงขึ้นลงลงแล้วก็ขึ้น
อ้าว ก็
แล้วก็ลง ไปข้างล่าง
มีด้วยเหรอ
ข้างบนไม่เห็นอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยเล่นมาได้ยังไงเนี่ยไม่รู้ว่ามี
ไม่รู้อ่ะ <laughs> เล่นแบบคนโรคจิตไอ้เหี้ยเฮ้ยมันแหลกแน่นอน กูอยากเห็นว่ามันแหลกขนาดไหน
โอ้ย โอ้ error โอ้
เออเลยเลยคอมกูเออเอาชิบหาย
ตายแล้ว
โอ บี เอส หลุดแน่เลย
ที่ฉันเฉาชิงช่วย
โอ้โหภาพโอ้โห
โอ้โอ้
มาดูกัน กูจะเป็นคนเล่น Fortnite ท่านนั้น โอ้โหลื่นจังเลย
นี่มันกล้าแต่เกม Free Fire ชัดโอ้แบบนี้ไม่ต้องกลัวหลบไม่ทันเลยเนี่ย
เพราะหลบไม่ได้ นะครับสำหรับใครที่ถามให้กูไปเล่นเกมอื่นๆนะครับ
โอ้
คือมึงดูสภาพคอมกูอะไอ้เหี้ย โอ้ยไม่ได้แบบปั่นแล้ว เอฟ พี เอส ลดเลย
แบบนี้ต้องไปลองสู้กับคอมสอนอละ
โอ้โห โอ้โอ้โห
อ๋ออ๋อ โอ้โดนยิงโอ้โดน
โอ้โห โดนยิงโดนยิงโดนยิง จบแล้ว
เออปักธงแนวเอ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 ว
เตะเขาไอ้เหี้ย เอ้ยเออแต่วิ่งลื่นอยู่นะ
ไอ้ตอนวิ่งเลยนะ
เออ มึงหวังอะไรคอมกยศ
อย่าให้เลข damage กับเอฟเฟกต์ตีขึ้นนะ
เออ อ้าวกูเล่นขัดใจคนดูด้วยกูบอกได้แค่นั้นอ่ะ เพราะว่า ก็เรื่องของกูเอง
คนดูน่าจะดูไม่รู้เรื่อง
เออ โอ้โหโอ้โห ลื่นปื๊ด
คุณภาพน่าภาพน่าจะ สี่สิบเค
กูแบบ <laughs> ติดลบไป
เอฟ พี เอส สี่ร้อยแปดสิบเลยนี่
โอ้โหดีดี มันเยอะไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
โอ้ โห
มีปัญหาอย่างเดียวคอมไป
โอ้โห
นี่ คือแบบ นี่
อ๋ออ๋อ
คือคอมกูแบบ
นึกว่าปาร์ตี้กับพี่วิบวับเลย
what what it feel โอ้โห
มีระบบดีดตัวเนี่ยดีดบล็อกเอง
มันมาแล้วกูได้เสียงกูหลบทัน นี่กูเปลี่ยนตัวด้วย นี่
โอ้ความไวเสียง
เออ
<chuckles>
นี่ คอมกูลื่นลื่น โอ้โห
อือหือ
โอ้โห
อือหือรอจัง
โอ้โห
<chuckles>
โอ้โห เค โอปัดมันลูก
โอ้โหโอ้โห
คือเสียงมาก่อนภาพอะ
โอ้โห
นี่ นี่คอมกู
โอ้โห
นี่โอ้เอ้ยลื่นแล้วเนี่ยตอนเนี้ยลื่นละ เอ้ยค้าง
อืม โอ้โหโอ้โห
โอ้ เป็นไงเพื่อน เอ้ย โอ บี เอส ยังบอก เอฟ พี เอส หกสิบเลย
อืม มันออกมาแล้วไง
<laughs> อยากสู้อีกอะมันมากเลย โอ้ยคอมกูดิ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแล้วกูก็กดเข้าดิสมากูเจออะไรกูเจอ พี่
<chuckles>
พี่
เป็นเกย์ไหมเนี่ย
เป็นเกย์อะเนี่ย
กูไม่รู้หรอกว่ากูเป็นเกย์หรือเปล่า
กูไม่รู้หรอก กูเป็นเกย์เหรอ
กูอยากกินควยมึงว่ะ
โอ้ เย้